มีคันสไลด์มาตัวใหม่มาแนะนำนะนะนะสำหรับนะนะที่ชอบตกปลานะเป็นคันสไลด์ตัวนี้ดูลายแบงค์นะนะสวยมากเลยนะนะนะนี่เป็นคันตัวใหม่ นะนะนะ ถ้าดูใกล้ๆจะมองเห็นนะมันจะสวยมากเลยนะนี่ เป็นงานปลาช่อนนะนะนะนี่ดูลายแบงค์ สวยมากจริงนะนะนะนี่ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันนะนะนะว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะ
โอ้นะนะความสวยงามนะ ดูลายแบงค์ สวยจริงๆนะนะนะ เรามารอชมผลงานกันว่าจะมีผลงานไหมนะนะนะ อืม โอ้ยปลาขึ้นดีจังเลย วันนี้แดดแรงดีนะนะนะ วิ่กัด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 อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ด้วยนะนะ อยู่วิ เป็นไงนะนะกระเด้งเลย โอ้ยปลาวันนี้ปลามันดุนะนะนะนี่ นี่ กระเด้งกระเด้งนะนะไม่ต้องกลัวนะ นี่ปล่อยไปเลยแล้วเพราะเราก็จะปล่อยอยู่แล้ว นี่ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยลงไปเหมือนเดิมอย่างนี้ ไป เดี๋ยวเรารอชมผลงานตัวต่อไปนะนะนะ
วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับนะนะนะโหแดดร้อนด้วย อ่าก็ฝากนะนะนะที่สนใจนะดูลายแบงค์นะนะ สวยมากเลยนะ นี่เป็นคันเบ็ดสไลด์ที่อยากแนะนำนะนะ อีกตัวหนึ่งนะนะนะนี่ งัดกระเด้งกระเด้งเลยนะนะไม่ต้องห่วงนะ ถ้าไม่ดีจริงนะผมไม่มารีวิวหรอกนะนะ เพราะผมก็เป็นคนชอบตกปลานะนะนะถ้าไหนที่มันไม่ดีและใช้งานไม่ดีผมก็ไม่มารีวิวให้นะนะดูแล้วนะครับนี่นะ นี่แค่นี้เองนะนะยาวแค่นี้เองนะ พกติดรถไปนี่สบายเลย เดี๋ยวหนาวนี่นะผมจะออกเลาะตีปลาช่อนแล้วผมจะใช้คันเบ็ดตัวนี้แหละ โอเคครับนะนะอ่าฝากติดตามนะติดตามคลิปหน้านะนะนะ เราจะมีผลงานกันหรือเปล่านะนะนะ ไป เจอกันคลิปหน้าครับ